สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกผู้ทุกคน พี่น้องค่ะ มาฮอดเฮือนฮอดซานข้อยก็ได้นอนพักผ่อนแล้วก็เต็มหูเต็มตาแล้วก็ โอ้ ลืมไปว่าลืมมาแจ้งข่าวดีท่านผู้ชมกันนะคะ <laughs> ก่อนจะแจ้งก็ขอหัวเราะกันเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ย อะไรมันจะได้ผลเร็วจังเลย ยังไม่ถึงชาติหน้าเลย <laughs> โอ้ย ไม่ต้องมาบอกนะว่าสาวมลกินยาหรือยัง สาวมลกินทุกวันค่ะ กินยาก่อนอาหารทุกวันค่ะ แล้วก็สติดีทุกอย่าง แค่อยากจะหัวเราะเฉยๆ พอดีมีความสุขแฮปปี้นะคะ แฮปปี้ทุกวันทุกวัน ขอให้ตัวเองแฮปปี้ ขอให้ตัวเองมีความสุข ภาวนาให้ตัวเองถูกหวยอีกนะคะ เพราะว่ามนกะมีความโชคดีในการถูกหวยบ่อยๆ ถึงจะถูกน้อยแต่ก็ถูกบ่อยๆ ก็เอาละ ก็ถือว่าเป็นโชคดี เป็นลาภเป็นโชคของเราเนาะ คนที่ถูกหวยนี่สามโตตรงนี่ ห่วย ยากคือกันอยู่ได้พี่น้องเอ้ย ถืกน้อยอยู่ ถืก 20 บาท แต่ก็ดีใจพี่น้อง เอาละ บัดนี้สิเว้าให้ฟัง ถืกหวยลาวเด้อ ซื้ออยู่ประเทศลาวเด้อพี่น้อง แล้วก็สิเว้าให้ฟังเด้อบัดนี้ค่ะ ข่าวดีของข่อยเนาะ หนึ่งก็ช่องหมาขี้เรื้อน ช่องหนึ่งก็ไม่สามารถอัปโหลดคลิปได้เพราะลงโทษ เพราะโดน YouTube ลงโทษนะคะ เพราะละเมิดลิขสิทธิ์เขาเยอะเกินไปนะคะ เขาก็เลยแจ้งมาทางเรานะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่าน ที่ช่วยกันกระทืบให้ค่ะ <laughs> กระทืบไลค์ให้นะคะ ขนาดคนรักเยอะนั่นน่ะ ยังไม่สามารถอัปโหลดคลิปได้ ก็ต้องดิ้นรนไปสร้างคลิปมาใหม่ ทำสำรองไว้เยอะๆนะคะ ทำเผื่อพ่อเผื่อแม่มึงด้วย ให้พ่อแม่มึงทำอีกช่องนึง ให้ลูกเต้ามึงอีกช่องนึง ให้ลูกเหลนมึงอีกช่องนึง ให้ผัวมึงอีกช่องนึงนะ ให้ตัวมึงเองด้วย เปิดเยอะๆ สำรอง เดี๋ยวจะเจอเนื้อหาโหลดคลิปไม่ได้ เห็นไหมเนี่ย อีหัวล้านน่ะ มันเจอตอนเที่ยวที่แล้วน่ะ เจอโหลดคลิปบ่ได้เป็นอาทิตย์เลย 2 อาทิตย์เลยนะ ตอนแล้วว่าไปเที่ยวประเทศลาว บัดนี้บ่มีคอนเทนต์เด้ อัพโพสต์แต่ยังก็ โพสต์ได้แต่ในชุมชน ท่านผู้ชมค่ะ โพสต์ได้แต่ในชุมชน แต่ไม่สามารถอัปโหลดคลิปได้ เพราะพากันคึกคะนองเกินไป เอาคลิปเข้าไป เจอลิขสิทธิ์ละมึงบัดเนี่ย แจ้งมาทางกู กูก็รายงานไปเลยล่ะบัดนี้ โดน YouTube ลงโทษ เอ๊ะ ถ้ากูจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะ 3 เดือนนะ อีหันแตลดนี่ <laughs> <laughs> ไม่3 เดือนก็น่าจะเดือนหนึ่งนี่แหละไม่เป็นไรเดี๋ยวนี้มีหันแตดสี่แล้วได้พี่น้องสี่แล้วได้ เปิดหันแตดสี่กันออกมาแล้วได้พี่น้องค่ะ หันแตดสี่กันพี่น้องแบบนี้ นี่ก็เป็นข่าวดีนะคะ ส่วนอีกข่าวที่สองบักกระเทยเถ่าบัดนี้ บักกระเทยเถ่ามันมีปัญหากันในกลุ่มในก้อนกันนี่ละบัดนี้ หลังจากมาเยี่ยมบ้านสาวลาวบออีสาน บักกระเทยเถ่า กับอีหัวล้าน เอากระเทยเท้า มันก็บอกมึงอยู่หันเดบ่ต้องย่านดอก ถึงมึงจะได้ซองขาวกับอีหัวล้านกับสิซอยอยู่ เออลืมไป บ่มีปัญญา บ่มีปัญญาอีกพี่น้องค่ะอีหัวล้านนะ เออ แต่ข้าวกอกหมอยังบ่มีเลย ออกมาด่าคนอื่นยังแคปเอารูปอาหาร ว่าตัวเองน่ะกินดีอยู่ดีแล้วก็ยังไปแคปเอารูปอาหาร มึงอย่าลืมนะ แม้แต่รูปภาพนี่ก็เจอลิขสิทธิ์เหมือนกันนะจ๊ะกูจะบอกมึงให้อบุญนะ แม้แต่รูปภาพนี่ รูปภาพที่เขาเคยลงโซเชียลมาแล้ว แล้วมึงไปก๊อปปี้มามันลง ในช่องของมึง มึงก็เจอเหมือนกันนะลิขสิทธิ์เหมือนกันนะจ๊ะ เออ เห็นไหมล่ะ พากันเก่งกันเหลือเกิน น่าสมเพช บานนี้ก็ผิดกันละผิดกันเฮ็ดหยังทะเลาะกันทำไมล่ะคะ ทำไมถึงทะเลาะ
นี่แน่ ช่องเพิ่นมา
เป็นหยัง
ช่องเพิ่นสิปิดสิบ่เฮ็ดแล้วนะ
สิบ่เฮ็ดอีกแล้ว กูเห็นประกาศไปนี่แล้วสามเถื่อแล้ว
ครั้งนี้จะไปจริง
<coughs> ครั้งนี้จะไปจริงเหรอ ไปจริงอะไรก็เห็นลงคลิปมาแล้ว
จะไปพักผ่อนลงได้ในชุมชน
อ๋อ สิพักผ่อนอีกแล้ว
พักผ่อนเพราะว่าจะไปเที่ยวก่อน
ไม่ยอมรับความจริงว่าโดน YouTube ลงโทษ
อ๋อเขายอมรับเขาบอกแล้ว YouTube ลงโทษ
อ้าว
ไม่สามารถโหลดคลิปได้ เพราะว่า
<laughs> จริงเหรอยอมรับแล้วเหรอ
เพราะว่าช่องสามสลึงมารายงาน เขาเลยแกล้งไปว่าอาจจะปิดเดือนมีนา
ปิดช่องมันอะ
ปิดช่องคน เพราะว่าไม่
ช่องสามสลึงนี่คือช่องใคร
ช่องเรา
อ๋อเหรอ เราเป็นคนสามสลึงเหรอ เป็นไงล่ะจะเก่ง
นี่ไง
นี่คือข่าวดี
นี่คือเขา
อ่ะมึงก็รู้นี่ว่ากูเป็นคนรายงานไป มึงรู้นะเนี่ย
เอาไม่รู้ได้ไงก็ต้นฉบับมันต้องจะไปแกล้งว่า ทางต้นฉบับเขาอ้างลิขสิทธิ์ไง
หันแต่สี่กันออกมาอีกแล้ว หันแต่สี่ออกมาแล้ว
แต่จะไม่เป็นเจ้าของเพิ่นน่ะเนาะ
ลงมาแล้วเด้หันแต่สี่ออกมาแล้ว
อ๋อ
หันแต่สี่ได้พี่น้อง
เอาในว่าจะไป
เลขสี่
ในว่าจะไปพักผ่อนทำไมมาทำอีกแล้ว
หมามันเคยกินขี้ มันก็กินในวันยังค่ำเออ บอกแล้วหมามันเคยกินขี้ มันก็กินในวันยังค่ำ
เดี๋ยว แอดไม่ได้อ้างสิทธิ์นะ
แอด
แอดไม่ได้เหนื่อยนะ
ไม่ได้เหนื่อย
และไม่อยากลาแบบนี้ด้วย
โอ้ยลาแบบไหนละลาตายไปเลย
และนี่คือสิ่งที่มันทำคือมันอ้างลิขสิทธิ์ช่อง
เออ ก็มึงรู้อยู่ลิขสิทธิ์เขามึงก็อย่าหน้าด้านทำ
มันรอเวลาที่เหมาะเจาะ
เหมาะเจาะอะไรเหมาะเจาะของวันที่มึงตาย
แล้วก็ส่งรายละเอียดมา
เมื่อไหร่มึงจะตาย
หลายคนว่าทำไมช่องมันไม่ปลิวสักทีเพราะมันมีคนติดตามเยอะเพิ่นว่า
เอาเหรอมันไม่เกี่ยวเพราะกูไม่เอาลิขสิทธิ์ของใครมาลงมึงเข้าใจด้วย เออต่อให้พวกมึงรายงานมันก็ไม่ได้ผล เออเข้าใจไหมคะ เพราะกูไม่ได้ไปละเมิดลิขสิทธิ์ของคนอื่นเขามาลงเพราะกูไม่ได้ทำเหี้ยเหมือนพวกมึง จะถูกปิดในวันเร็วๆนี้ โอ๊ยเสียดายผู้ติดตามจังเลยตั้ง 7-8 พันแน่
บางทีมันก็เป็นเกมของเขานะ
เอ
เขาอยากให้มนไปทำคลิปแบบนี้แล้ว
เอาก็ช่างมันไรสิกูทำกูก็ได้
ได้คลิปใหม่
ตังค์ กูทำกูก็ได้เงิน
คือ อันนี้อาจจะเป็นแผนการแบบว่าล่อให้เราไปพูดไง
เออไม่เป็นไรกูก็ภูมิใจ
แล้วพรุ่งนี้อาจจะลงคลิปก็ได้
อ่ะโดนแล้วค่ะไม่เป็นไรกูภูมิใจกูได้ด่ามึง
กูแค่แกล้งมึงเฉยๆอีคกก็จะว่า
ไม่ต้องแกล้งกูกูฉลาดกว่ามึง นะกูฉลาดกว่ามึง อยากจะพากันเหตุจะหาทำในสิ่งที่ไม่ดีจะหาทำโอ๊ยพ่อว่าเรื่องอีสัตว์นี่ว่าเรื่องอันอีสองโตสามโตสี่โต
เป็นไง
เออเอาส้นตีนกูออกไปอีกละเบ้ยเอาไปให้เอาไปใส่หน้าแม่มึงนะเออเวลาแม่มึงเบิ่งคลิปกูนะ
เพิ่นเอามาเฮ็ดอันหันอันนี้เด้เพิ่นเอามาเฮ็ดหันซี
อย่าลืมให้แม่มึงดู บ่แม่นหันสี่ หันสี่
มันเดินเสียสองเขาเดี๋ยว
เข้าใจบ่ เออ แล้วบัดนี้ก็เป็นอะไรบัดนี้ฮะ ฮะสู้พิษกันยังกันกูถามทูหน่อยไปยังคือกัดกันอีล่ะเจอกูจุดธูปบัดนี้พิษกันแหละพ่อใหญ่เพชรบัดนี้พิษกันแล้วบ่กล้าว่าให้กันในโซเชียลในย่านก็งูจักก็กัดกันได้สะ กัดกันคือหมานี่บัดนี้
เพิ่นไปใส่ไล่เฮาว่าเฮาคิดกันได้ไล่สดขากันตีกันมาแล้ว
เออ
เราใส่ไล่เฮา
เออก็เรื่องของกูมันผัวเมียกูคือมึงอะไรเวลาพวกมึงผิดกันพวกมึงยังบ่กล้าขากันตีกันยังบ่กล้ากัดกันปานใดเออพอหลังไม่เด้กลุ่มนั่นกลุ่มนี่กลุ่มนี่กลุ่มนั่นเด้บัดนี่พี่น้องค่ะ เออตอนหน้าโซเชียลพวกมันบ่กล้าดอกย่านเด้ย่าน
บัดนี้เป็นบทเรียนเด้เมื่องานพยองเอาไปหา6 นาที10 คลิปที่ข่อยลบไปนะ
เออ
บัดนี้มาหันซีย่านมันบ่เกิน1 นาที
<laughs> เออใครอยากไปดู เขาก็ต้องดูต้นฉบับนี่แหละใครเขาจะไปอยากดูคลิป1 นาทีนะกูถามหน่อย
ที่แรกเพิ่นเอาไปเนี่ยมีแต่ว่าขา6 นาที7 นาทีเด้
เฮิมเกิม
เอาข่อยก็อ้างสิทธิ์ของข่อยเด้ลิขสิทธิ์ของข่อย
กูบอกแล้วมึงอย่าเก่ง
บานี่เพิ่นลบไปประมาณ10 กว่าคลิปนี่แหละ ทาง YouTube เพิ่นลบให้แล้วเพิ่นไปแกล้งมาบอกข่อยว่าเราไปลบในช่องหันสามแล้วนะ แต่มันบอกกันหมดเด้แล้วตัวเขาเองก็จะรู้ว่าทางไหนให้ลบอีกเขาก็จะรู้อีกมันก็มีแต่เราสองช่องรู้กัน
อ้าว
คราวนี้เขาก็เลยประมาณไม่โหลดคลิปมา5 วันแล้ว
<laughs>
แต่ว่าเราก็อย่าชะล่าใจนะ บางทีอาจเป็นแผนเขา พอพรุ่งนี้เขาก็มาลง เขาจะบอกว่า
ไม่ ก็ไม่เป็นไร ทำได้ กูให้มึงทำ
กูลองใจมึง
เออ กูให้มึงทำ แต่กูอยากมาหัวเราะมึงเฉยๆ วันนี้น่ะ กูรู้ว่ามึงต่อให้ช่องมึงปิด มึงก็สร้างใหม่ได้
ใช่
เพราะว่าคนมันสนใจกู มันไม่ได้สนใจมึง โอเค เออ ที่ว่าไปดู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 น่ะ ก็คือไปดูกู ไม่ได้ดูหนังหน้ามึง หนังหน้ามึงเป็นเหี้ยแบบไหนมึงยังไม่รู้เลย บางทีอาจจะพิกงพิการก็ได้ เออ เข้าใจไหม แต่ก็ไม่เป็นไร แค่นี้กูก็ดีใจแล้วแหละ
เพิ่นเอาคลิป
อยาก
อันช่องนี้
มานะ
มาแค่ลิงก์ไว้ในช่องอันหันสามเพิ่นน่ะนะ
เออ ให้ทุกข์แก่ท่าน ทุกข์นั้นถึงตัว เออ คนมันชั่ว คนมันชั่วมันก็ชั่วในวันยังค่ำ เปิดให้พ่อให้แม่มึงด้วยนะ เอาหัน 85 หัน 86 หัน 87 หัน 88 ไปเลย นะ อีเหี้ยนี่นะ ปากดี กลุ่มพวกหมาหมานี่ปากดีกันเบิดกูโตแหละ มีแต่อีปากดี
แต่ว่าเขาเปลี่ยนแล้วนะ เราคิดผิด เขาเปลี่ยนชื่อนะ เขาเอาคำว่าแตดออกนะ ไม่มีแล้ว มันพนันเฉยๆ เขาหลบเลี่ยงมันไม่สุภาพ เออ เขายังรู้จักหลบเลยเห็นไหม เขาออกแล้วอันคำว่าตัด ครอบครัวหันสามเฉยๆ
ขอบใจนะ
แล้วเอามาเขียนเป็นภาษาอังกฤษเอา
ภาษาอังกฤษเขียนเองหรือเปล่า หรือให้คนอื่นเขียนให้ โง่ ไปละพี่น้อง เยาะเย้ยซื่อๆดอก <laughs> กัดกันอีกเด้อ กูสิถ่าเบิ่งแมลง กัดกันเยอะๆ กินหัวกัน หยุมหัวกันหลายๆ เด้อ
ตามข่าวเบาคุย อันนี้เพิ่น